สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเฉลิมขวัญหล่อตระกูลนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ในการจัดกิจกรรมวิ่งกาฬสินธุ์ Run for Home นะคะ เป็นกิจกรรมวิ่งที่วิ่งไม่เหมือนใครนะคะ มีความแตกต่าง และก็มีความได้ เสพในเรื่องของวัฒนธรรมและศิลปะที่เหล่าบรรดาศิลปินนะคะ ได้มาร่วมรังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเหรียญนะคะ แล้วก็มีถ้วยรางวัล รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ในโครงการเราจะนำไปจัดหารถรางเพื่อที่จะมาส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดงานนี้ด้วยความร่วมมือร่วมใจและอยากผลักดันให้งานศิลปะ แล้วก็วัฒนธรรมของจังหวัดกาฬสินธุ์โด่งดังไปไกล แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปค่ะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ มาสมัครงานวิ่งกาฬสินธุ์ Run for Home นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เปิดรับสมัครแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมนี้เยอะๆค่ะ